สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Pocket Incoming กับ ThipZester นั่นเองนะสำหรับใครอยากดูคลิปอื่นเกี่ยวกับเกมนี้คลิปสอนแปลสกิลคลิปสอนดาวน์โหลดนะคะกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยเนาะแปะไว้อยู่นะคะ เข้าไปดูกันได้นะสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาอธิบายนะคะ เรื่องของทักษะสกิลนะคะ ตัวละครหลักนั่นเองเนาะสำหรับคนที่เล่นใหม่ ผู้เล่นใหม่ แล้วก็คนที่ยังไม่รู้นะถ้าใครรู้แล้วเนี่ยข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะคะ ขั้นตอนที่จะกดเข้าไปดูเนี่ยดูยังไงนะคะ ก็กดมาที่รูปโปรไฟล์เลยนะปุ๊บแล้วก็กดมาที่ My Figure นะคะ ด้านล่างตัวละครหลักของเรานะกดเข้าไปนะก็แต่ละตัวละครเนี่ยจะใส่ได้ สอง ช่องนะจะใส่สกิลได้ สอง ช่องนั่นเองเนาะบางคนเนี่ยช่องแรกปลดล็อกแล้วนะคะ แต่ช่องที่ สอง ไม่ปลดล็อกมันขึ้นรูปล็อกอยู่เนาะก็ให้ซื้อตัวละครนะคะ ซื้อตัวละครที่มันแบบเสียเพชรน้อยๆแล้วกันเนาะเอาตัวละครที่มันง่ายๆแล้วกันนะก็ซื้อไปทั้งหมด แปด ตัวนะคะ ถึงด้านหลังเนี่ยช่องที่สองเนี่ยมันจะปลดล็อกให้เนาะก็อันนี้ครบแล้วนะคะ ซื้ออันไหนก็ได้ที่เราอยากจะได้นะตัวละครเนาะถ้าไหนใช้เพชรเยอะก็เก็บเพชรไว้ก่อนก็ได้เอาตัวที่มันใช้เพชรน้อยๆนะคะในการซื้อนั่นเอง ถ้าไหนที่มันแบบไม่สามารถซื้อตัวละครได้ก็แสดงว่าเลเวลยังไม่ถึงนะทุกคนหรือว่าบางตัวตัวนี้อ่าอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยต้องเติม วี ไอ พี สิบห้านี่ วี ไอ พี สิบเอ็ด นะคะด้านล่างมาเนี่ยก็ วี ไอ พี เจ็ด ระดับ rare ส่วนมากเนี่ยมันจะได้มายากนะต้องรออีเวนต์เอยหรือเฉพาะคนที่เติมเท่านั้นนะก็สำหรับตอนนี้เนี่ยก็ซื้อทั้งหมด แปด ตัวนะคะแปด ตัวเพื่อจะให้ปลดล็อกสกิลอันที่สองนั่นเองนะตรงนี้เลยนะคะ ก็ จะปลดล็อกอีกทีเนี่ยเราต้อง unlock อีกทีก็คือใช้เพชรในการซื้อนะคะก็ห้าร้อยต้องเสียห้าร้อยในการปลดล็อกอีกทีนึงปุ๊บ อ่าก็ใส่ได้นะอันที่สามเนี่ยมันจะมีขึ้นอันที่สามก็คือเราต้องซื้อตัวละคร สิบหก ตัวเลยนะทุกคน สิบหก ตัวนะถ้าไม่จำเป็นก็ยังไม่ต้องซื้อก็ได้นะสำหรับใครที่แบบเพชรน้อยๆนะคะเพราะมันต้องใช้เพชรในการซื้อนะแล้วก็บางอันเนี่ยมันต้องรออีเวนต์นั่นเองอย่างที่อธิบายไปเนาะมาเดี๋ยวเรามาดูที่ช่องแรกกันเลยนะคะช่องที่สองเนี่ยถ้าใครจะปลดล็อกย้ำอีกทีนะจะปลดล็อกนะคะก็ซื้อตัวละครให้ครบแปดตัวแล้วก็ใช้เพชรอีกห้าร้อยนะคะในการปลดล็อกก็จะเพิ่มช่องที่สองมาให้เนาะช่องที่สามก็ต้องซื้อตัวละครให้ครบสิบหกตัวแล้วก็ใช้เพชรซื้ออีกนะคะแล้วก็จะปลดล็อกช่องที่สามให้นั่นเองเนาะเรามาดูที่ช่องแรกกันสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าเฮ้ยจะใส่สกิลอันไหนดีนะคะของพี่เนี่ยจะปลดล็อกแค่สี่สกิลนะคะตรงนี้นะปลดล็อกแค่สี่สกิลด้านล่างมาเนี่ยเราจะปลดล็อกเพิ่มเติมสกิลเพิ่มเติมเนี่ยจะทำยังไงดีนะคะก็ดูจากตรงสีเหลืองๆตรงนี้มันจะเป็นชื่อตัวละครนั้นๆเนาะเราก็จำชื่อไปนะคะจำชื่อไปแล้วก็เลื่อนหาดูว่าตัวละครไหนที่มันขึ้นชื่อตรงนั้นนะคะต้องการสกิลไหนเนี่ยเราก็กดซื้อได้เนาะแต่ถ้าบางอันเนี่ยต้องเป็นสำหรับการเติมเท่านั้นนะเติม วี ไอ พี ที่เขากำหนดอันนี้ วี ไอ พี สิบเอ็ดเนี่ยถึงจะปลดล็อกตัวละครนี้ให้นั่นเองนะมาดูที่สกิลแรกบางคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าเป็นเป็นสกิลไหนอะไรยังไงบ้างนะสกิลแรกเนี่ยจะเป็น Defense นะคะเป็น Defense เน้นป้องกัน ให้กับโปเกมอนทั้งทีมนะคะ ทั้งทีมในเวลาการต่อสู้นั่นเองเนาะถ้าลงต่อสู้มันจะมีผลนะสำหรับสกิลนี้ถ้าไม่ลงต่อสู้มันไม่มีผลนะ มีผลเฉพาะตอนที่เราลงต่อสู้เท่านั้นก็จะเพิ่ม defense ให้กับโปเกมอนของเราเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์นะคะ อันที่ สอง อันที่ สอง มาจะเป็น damage special attack นั่นเองเนาะก็จะบวกให้ สองเปอร์เซ็นต์นะคะสำหรับการลงต่อสู้นะ อันที่ สาม จะเป็น cri นะคะ เน้น cri นะ ก็ถ้าใครอยากได้โปเกมอนให้โปเกมอนแบบติด cri อะไรอย่างนี้ก็ใส่ตัวนี้ได้เนาะก็จะเพิ่มให้ สองเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะ อันที่ สี่ อันสุดท้ายที่ปลดล็อกให้อยู่นะ ก็เป็น Stick นะคะ Stick เนี่ยก็จะเป็น Defense สองเปอร์เซ็นต์ Special Defense สองเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะ อันนี้ก็ถือว่าจะเพิ่มได้เยอะเหมือนกันนะสำหรับเน้นป้องกันเนาะ ถ้าใครจะเน้นป้องกันโปเกมอนของเราเนี่ย เวลาลงต่อสู้นะคะ ก็เพิ่ม Defense ให้ สองเปอร์เซ็นต์ Special Defense ให้ สองเปอร์เซ็นต์นะ ก็ลองกดเข้าไปปุ๊บ อ่า ก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันที่ สอง ช่องที่ สอง ก็หาดูนะ จะใส่อันไหนก็ได้อยู่ที่โปเกมอนของเราเราต้องการให้โปเกมอนของเราแบบเน้นป้องกันก็จะใส่อันที่สี่นะคะ ถ้าจะเน้น cri ก็ใส่อันที่สอง ถ้าจะเน้นแบบพลัง Special Attack โปเกมอนของเราเนี่ยมีสาย Special Attack เยอะเนี่ยก็ใส่อันที่ สอง ไปนะคะ ก็จะเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์สำหรับ Special Attack อันที่แรกเนี่ยจะเป็น Defense อย่างเดียว สองเปอร์เซ็นต์นะคะ อ่าแล้วก็จะเน้นเป็น Special Attack แล้วกันเนาะ ก็กดเข้าไปปุ๊บ ก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับวิธีการใส่นะ ก็วิธีการเลือกนะคะ อยู่ที่โปเกมอนของเราว่าต้องการเลือกใส่แบบไหนนะสำหรับสกิลเนาะมันไม่มีแบบตายตัวนะคะ อยู่ที่ว่าทุกคนจะเลือกใส่นะ สกิลพวกนี้สกิลทักษะติดตัวของอตัวละครหลักของเราเนี่ยสกิลพวกนี้มันจะมีผลกับโปเกมอนในการลงต่อสู้เท่านั้นนะถ้าไม่ลงต่อสู้ก็ไม่มีผลเนาะมันจะมีผลเฉพาะตอนลงต่อสู้นะคะ ก็พี่จะใส่เป็น Defense สองเปอร์เซ็นต์ Special Defense สองเปอร์เซ็นต์อันที่ สอง จะใส่เป็น Special Attack สองเปอร์เซ็นต์นะในการลงต่อสู้นะ ถ้าจะใครจะเลือกติด cri ก็เลือกอันที่ สาม นะคะ อ่ะก็จะประมาณนี้สำหรับเรื่องของทักษะการใส่สกิลโปเกมอนนั่นเองนะ ก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าช่องที่ สาม ใครอยากเพิ่มเติมก็ต้องซื้อตัวละครให้ครบ สิบหก ตัวนะ ถึงจะปลดล็อกช่องที่ สาม ให้นั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับการแนะนำการใส่ทักษะสกิลนะให้กับตัวละครหลักของเรา ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ